สุขที่ไหนจะเท่าบ้านของเราละครับ บ้านของเราเนี่ยอบอุ่นที่สุดแล้ว safety zone มาก ๆ เลยทีเดียว แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าถึงเวลาต้องเปลี่ยนบ้านใหม่ หรืออยากจะซื้อบ้านหลังที่ สอง เพิ่มขึ้นแล้วก็ดูที่นี่เลยครับ กับ Home Buyers Guide ทำเลได้เด่นโครงการได้ดีแอนดี้ เขมพิมุกจัดให้สวัสดีทุกคนครับ วันนี้เราจะพาคุณมาดูบ้านที่เป็นทาวน์โฮม สาม ชั้น โอ้โห ที่นี่ผมบอกเลยนะ เรื่องความปลอดภัยเนี่ยสิบเต็ม สิบ เลยดีกว่านะครับและรวมไปถึงวัสดุที่เขาใช้เนี่ยของตัวบ้านและข้างในบ้านเนี่ย เป็นมาตรฐานระดับโลกเลยก็ว่าได้ โอ้โห คุณครับ บอกนะ ถ้าคุณจะต้องสร้างบ้านเองแล้วไปซื้อวัสดุเหล่านี้เข้ามาเนี่ยโอ้ยจะไหวไหมจะไหวไหม แต่ไม่ต้องห่วงอีกต่อไปเลยครับ เพราะคุณมาอยู่ตรงนี้แล้วกับ Supalai Urbana แจ้งวัฒนะปากเกร็ดแล้วก็คุณได้ทุกอย่างครบพร้อมหมดเลย ถ้าไม่เชื่อ ตามมาสิครับ มาแล้ว สวัสดีพี่โป้ครับ
สวัสดีครับน้องแอนดี้
โอ้โหวันนี้เราได้มาเจอกับผู้ที่เขาเรียกว่าออกแบบพร้อมกับทีมทีมของทุก ๆ คนที่อยู่ในทีมพี่โป้เองนะฮะคุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะถ้าใครหลายคนที่เป็นแฟนตัวจริงของทาง Supalai เนี่ยจะต้องรู้จักพี่โป้ดี ถ้าคุณไม่รู้จักแปลว่าวันนี้คุณต้องรู้จัก เพราะพี่โป้คือ
ผมชื่อชัยจักรวทัญญูนะครับเป็นผู้อำนวยการอาวุโสของฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์
ครับ นี่ไง
โครงการของ Supalai ทั้งคอนโดบ้านเดี่ยว
ทาวน์โฮม
ทาวน์เฮาส์ ครับรับผิดชอบเรื่องการออกแบบ
นะครับ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานชิ้นงานเอกของพี่เลย ก็คือ Supalai Urbana
ครับ
คือยังไงพี่มันเป็นมีความเป็นพรีเมียมทาวน์โฮมยังไงบ้าง
ครับ Supalai Urbana แจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะครับเป็นโครงการทาวน์โฮมสามชั้นนะครับในเมืองนะครับที่เป็นความภาคภูมิใจของ
ครับผม อืม ครับ
Supalai เลยแหละเพราะว่า
แน่นอน
เป็นทาวน์โฮมสามชั้นที่หาไม่ได้ในตลาดนะครับเป็น
และในย่านย่านนี้ด้วยนะ
ในย่านนี้เนี่ยถือถือว่าถือว่านี่อันนี้แบบสุดยอดละนะครับ
ถูก ครับผม
นอกจากทำเลที่ดีแล้วนะครับก็ในแง่ของการออกแบบการดีไซน์
อ่า ครับ
เราก็ตั้งใจที่จะทำโครงการนี้ให้ตอบโจทย์ของคนรุ่นใหม่กลุ่มลูกค้ารุ่นใหม่
อืม ครับ
นะครับที่ที่มีพฤติกรรมที่แบบเปลี่ยนไป
อืม
จากในอดีตมากๆนะครับมีทั้ง
อ่ะฮะ
work from home มีทั้งแบบฟังคือฟังก์ชันแบบทั่วๆไปปกติเนี่ยมันจะมันจะไม่เพียงพอละ
ด้วยความที่เป็นรูปทรงแบบบ้านของทาวน์โฮมเนี่ย คือหลายคนก็อาจจะแบบว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้ว
ครับ
แต่วันนี้ด้วยตัวพี่เองและทีมงานเนี่ยได้ใส่ความแปลกใหม่หรือว่า เอ่อใส่อะไรที่พิเศษลงไปบ้าง
ครับ อันนี้เป็นพรีเมียมทาวน์โฮมที่เราตั้งใจให้หน้าตาเนี่ยแตกต่างจากหน้าตาทั่ว ๆ ไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมีองค์ประกอบพิเศษคือเป็นราวระแนงกับราวกันตก
อ่า อืม
นะครับที่ที่เป็นองค์ประกอบหลักของหน้าตาบ้านนะครับอย่างที่แอนดี้เห็นเนี่ย
ครับผม อืม
แล้วก็สีเนี่ยที่เราเลือกใช้อ่ะก็จะต้องเข้ากันกับสีของหน้าตาตัวอาคารด้วย
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือก
ม
คัดสรรตัว วัสดุชิ้นนี้ก็ค่อนข้างใช้เวลานานพอสมควรกว่าที่จะได้เจ้าที่ถูกใจ
อืม
คัดสรรอยู่นานนะครับจนกระทั่งมาพบอยู่เจ้าหนึ่งเรียกว่า
อืม
Alnex ชื่อยี่ห้อ Alnex
Alnex อืมเฮ้ยชื่อเพราะนะ
ครับ ที่ ใช่ครับใช่
อืม
ที่ที่ดูแล้วเนี่ยจะมีความแตกต่างจากสินค้าในตลาดทั่วๆไปพอสมควร
อย่างนั้นเลยใช่ไหม
นะครับใช่ครับของ Alnex เนี่ยที่เราตกลงกับเขาเพราะว่า เมื่อเปรียบเทียบแล้วอ่ะเขาจะมีความแข็งแรงกว่าสินค้าในตลาดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ที่ที่คุยกับเขานะครับ
อืม อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็อลูมิเนียมเนี่ยจะน้ำหนักเบาไม่เป็นภาระกับโครงสร้างตัวอาคาร
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเสาคานหรือว่าโครงสร้างในการคำนวณเนี่ยเราก็ไม่ต้องเผื่อน้ำหนักเท่ากับปูนหรือเท่ากับเหล็ก
ครับ เข้าใจได้
ที่มีความหนักมากกว่า
อย่างนี้ก็ดีครับได้ความ confirm จากพี่ชายผมว่า Alnex เนี่ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่คุณสามารถเลือกใช้ได้นะฮะให้เป็นส่วนของบ้านคุณได้เลย
ครับ ครับ
นะครับ แข็งแรงคงทน
ครับ
แล้วก็เป็นวัสดุที่เบา
ใช่ไม่เป็นภาระกับโครงสร้าง
ไม่เป็นภาระต่อ เออดีนะผมชอบนะ
ครับครับ
นะครับ บ้านของเรานั้นมีทั้งหมดกี่แบบยังไงพี่
โครงการนี้นะครับมีสองแบบนะครับแบบแรกก็คือสุพรรณรานะครับเป็นบ้านหลังใหญ่หน่อยนะครับพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยห้าสิบหกตารางเมตร
สองแบบด้วยกันนะ ครับ อืม ครับ
สามห้องนอนสามห้องน้ำสองที่จอดรถนะครับแล้วก็สองพื้นที่อเนกประสงค์ด้วย
อืม บนพื้นที่เท่าไหร่
บนพื้นที่ยี่สิบตารางวา
ยี่สิบตารางวาอืม
ครับ ส่วนอีกหลังหนึ่งเนี่ยชื่อสุภธารานะครับเล็กลงมานิดนึงนะครับพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยสามสิบแปดตารางเมตรนะครับสามห้องนอนสามห้องน้ำสองพื้นที่จอดรถ
ครับ อืม ครับ อืม
แล้วก็แถมด้วยหนึ่งพื้นที่อเนกประสงค์ด้วยนะครับแม้กระทั่งหลังเล็กเราก็มี
มีอีก โอ้โหบนพื้นที่เท่าไหร่เนี่ย
ครับ บนพื้นที่สิบเจ็ดตารางวาวันนี้อยากให้แอนดี้ดูพื้นที่บ้านหลังใหญ่เพราะว่าจะได้เต็มเต็มอิ่มนะครับไหนๆมาเยี่ยมบ้านพี่แล้วก็
หลังนี้เลย ก็คือบ้านหลังนี้เลย
ใช่ครับ
สุภนรา
ถูกต้อง
นั้นเราเข้าไปดูกันเลยครับ
เชิญครับ
เชิญครับ ประตูเราเอามีทางเดียวเนาะ
อ่านี่แอนดี้ดูว่ามันต่างจาก
น่า โอ้
ทาวน์โฮมอื่นๆยังไงนะครับ
ว้าว มาครับเข้ามาสู่ในบ้านของเราแล้วสุภนรา
ใช่ครับ
นะครับผมซึ่งเข้ามาแล้วมันกว้างอ่ะ
มัน กว้าง
มันกว้าง
โล่งสูง
โล่ง เดี๋ยวก่อนนะ floor to ceiling นี่ก็ต้องอยู่ประมาณสัก สองจุด
สองจุดเจ็ด
เจ็ด เจ็ดใช่ไหม
ใช่ใช่
ประมาณนี้อันนี้อันนี้ drop ฝ้าด้วยนะเนี่ย
ครับ
เพราะเป็นการ build in เพิ่มเนาะ
ครับถึงจะเป็น Product Town Home แต่ว่าเราอยากให้ลูกค้าที่ซื้อแล้วเดินเข้ามาเนี่ยรู้สึกรู้สึกเหมือนบ้านเดี่ยวใช่
เหมือนบ้านเดี่ยว อื มเข้ามาในส่วนในโซนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของ living room
ใช่ครับ
สังเกตได้เลยครับว่ามีพื้นที่ space ตรงนี้โล่งขึ้นอันนี้บ้านนี่คือสร้างด้วยเอ่อ precast หรือว่าเป็น
อ๋อถ้าเป็นถ้าเป็นโครงการของ
อิฐมวลเบา
Supalai เนี่ยเรายังคงใช้ระบบโครงสร้างที่เป็นอิฐมวลเบาอยู่
อิฐมวลเบาอยู่นะครับ
นะครับเพราะว่าประโยชน์ของอิฐมวลเบาเนี่ยเมื่อเทียบกับ Precast แล้วเนี่ยในมุมของลูกค้าเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากกว่า
อ่า
ลูกค้าเนี่ยสามารถต่อเติมเปลี่ยนแปลงพื้นที่
จะเจาะนั่นนี่
ได้ง่ายกว่าแล้วก็ในแง่ของการถ่ายเทความร้อนเนี่ยก็จะดีกว่า
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นมุมพิเศษนะครับสำหรับบ้านหัวมุมแปลงหัวมุมที่มีพื้นที่ด้านข้างเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นตัวด้านข้างเราก็จะมีหน้าต่างนะครับที่ให้แสงธรรมชาติเข้ามา
อืม ครับ อ่า ครับ ครับ พี่โป้ครับตรงนี้น่าจะเป็นอีกห้องหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
นะครับเป็นจะเป็นห้องนอนก็ได้ห้องอเนกประสงค์ก็ดี
ก็เป็นมุมที่สำหรับ work from home นะครับมานั่งทำงานได้
อ่า อันนี้คือลานซักล้างนะคุณผู้ชมครับถ้าจะเป็นครัวก็เป็นได้
ใช่
ไม่มีปัญหา
ใช่
อันนี้เราคือเรามีคานอยู่ข้างล่างเรียบร้อยหมดเนาะ
ใช่อันนี้มีโครงสร้างรองรับไว้ให้
อืม นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันว่าอยากจะแต่งเติมเป็นรูปแบบสไตล์ของตัวเองยังไงกันบ้าง
ใช่
นะครับ
อันนี้ห้องน้ำ
นี่ไงเมื่อกี้ผมก็เห็นว่าแวบน่าจะเป็นห้องน้ำนี่แหละอ๋อห้องนี้ก็คือเออไม่มี
ครับ
shower ล้างนงล้างหน้าล้างมือแต่ห้องก็จะได้แบบนี้เลยเนาะ
ใช่ครับอันนี้
เป็น feel กระบงกระเบื้องกระจกอะไรอย่างนี้เลยนะ
ครับ นี่ก็เป็นอีกชิ้นหนึ่งนะครับของ Alnex ที่พี่เลือกใช้ในตัวบ้านนะครับนอกจากจะเป็นราวกันตกแล้วเนี่ยเขาสามารถทำเป็นราวบันไดก็ได้
อืม อ๋อก็คือเป็นทั้ง outdoor indoor อะไรได้หมดเลย
ถูกต้องเลยครับ
อืมเฮ้ยแต่แต่ดีไซน์ผมชอบนะมีความเฉียบอยู่นะ
ครับแล้วก็แข็งแรงทนทานอย่างที่ว่าด้วย
ครับ โอเคได้
ครับ
นั้นเราขึ้นชั้นสองกันเลยดีกว่า
เชิญเลยครับ
อ่า
นี่พอมาชั้นสองนะครับแอนดี้อันนี้ก็เป็นพื้นที่สำหรับลูกๆนะครับเราเตรียมไว้สอืงห้องใหญ่ๆสองห้องนอนเลย
อ ม
เราแต่งให้ดูอีกแบบหนึ่งนะครับให้เป็นลักษณะห้องอเนกประสงค์เป็นมุมทำงานมุม
อืม ดีดีดี
พักผ่อนได้ทำงานเหนื่อยๆพักสายตาก็ลงมาเอนหลังที่เตียงได้นะครับ
ชิล ห้องน้ำแต่ละห้องของพี่ใหญ่นะอันนี้เติมเข้ามาเนาะไม่น่ามาตัวบ้านเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
ผลิตภัณฑ์ต่างๆของพี่ที่เลือกมานี่ใช้อย่างดีทุกอย่างจริงๆนะคุณผู้ชมครับ
อันนี้ก่อนขึ้นชั้นสามนะครับ Master Bedroom เราก็เตรียมพื้นที่อเนกประสงค์พิเศษอีกชิ้นหนึ่งคือจากชานพักธรรมดาธรรมดาถ้าแอนดี้
เนี่ยแค่นี้
นึกออกเนี้ยจะเป็นประมาณนี้นะครับแต่อันเนี้ยเราขยายให้กว้างขึ้น
ครับ
ด้วยความที่ข้างล่างเนี่ยมันมีชานพักพิเศษแล้ว
ครับ
ข้างบนจะไม่มีได้ยังไง
อ๋อ
ใช่ไหมครับ หนึ่งร้อยห้าสิบหกตารางเมตรไม่ใช่พื้นที่เล็กๆนะครับใช่
ไม่ใช่น้อยเลยนะ
เอามาถึงห้องเจ้าของบ้านแล้วครับ
โอ้โห
ความใหญ่เนี่ยตั้งแต่หน้าบ้านจดหลังบ้านเลยนะครับ
อืม
ทีนี้เราก็แต่งให้ลูกค้าดูว่าส่วนหน้าบ้านที่ติดกับระเบียงแล้วก็หน้าต่างบานขนาดใหญ่เนี่ยก็เป็นพื้นที่สำหรับ
อืม
การวางเตียงนอนนะครับเสร็จแล้วด้านหลังที่ติดกับห้องน้ำเนี่ยเราก็กั้นให้ดูว่าตรงเนี้ยพื้นที่มันสามารถกั้นเป็น
โอเค
closet ได้นะ walk in closet เมื่อกี้อยู่ข้างล่างอาจจะเห็นไม่ชัดเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆดีกว่า
อ๋อเหรอ อ้าวมา ที่บอกไป
ใช่
ที่พี่ใช้ Alnex
ราวกันตก
ราวกันตกอยู่ตรงนี้
นะครับ
โอ้ โห
แข็งแรงไหมครับ
เฮ้ย
ไม่ขยับเลย
เฮ้ย คือเอาจริงนะผมเดินเข้ามาผมเป็นคนกลัวความสูงและนี่กระจกทั้งบานเลย
ครับอย่างที่บอกอะครับว่าอันเนี้ยกว่าที่จะได้สินค้าชุดนี้มาเราก็เลือกแล้วเลือกอีกนะครับเพราะว่า
ครับ
compare กันของในตลาดแล้วเนี่ย สินค้าของ Alnex เนี่ยก็แข็งแรงทนทานนะครับแล้วก็ที่สำคัญน้ำหนักเบานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เป็นภาระกับโครงสร้างของตัวอาคารของเรา
ครับ อืม
นะครับแล้วก็ลูกค้าเนี่ยมั่นใจได้เลยว่าทนทานแล้วก็อายุการใช้งานยาวนาน
นะฮะ
ดีกว่าเหล็กแน่นอนนะครับเพราะว่าในแง่ของการผลิตเนี่ยเขาผลิตมาจากโรงงาน
อืม
ถ้าในศัพท์เทคนิคเขาเรียก prefab
อ่า
prefab ก็คือการผลิตจากที่โรงงานแล้วก็นำมาติดตั้งที่ไซต์งานนะครับ
ครับ ก็คือว่า made to order ก็คือเราวัด
ถูกต้อง
sizing ของพื้นที่ที่เราต้องการใส่แล้วก็ไปผลิตที่โรงงาน
ใช่ ใช่
โค้ดสีอะไรต่างๆนี่เขาโอ้โหสีนี่
และอีกอย่างนะแอนดี้ความเรียบเนียนของสีของ Alnex เนี่ย มันจะแตกต่างจากในอุตสาหกรรมทั่วไปเพราะว่าเขาพ่นสีในระบบอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ เป็นเทคโนโลยีในการพ่นสีที่ต่างจากของคนอื่นๆเพราะว่าเป็นเทคโนโลยีพ่นสีแบบแนวตั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่มีการลอกล่อน ลูกค้าก็จะได้ประโยชน์ในแง่ของความทนทานแล้วก็ไม่ต้อง maintenance ในอนาคตต่อไป แล้วก็ที่บอกไปอะครับอลูมิเนียมกับเหล็กเนี่ยความแตกต่างมันก็คือว่าอลูมิเนียมเนี่ยมันจะเนียบ
อืม ไม่เป็นสนิม
ไม่เป็นสนิมที่สำคัญเนียบนะครับเนียบกว่าเหล็กมากเพราะเหล็กเนี่ยถ้าเอามาติดตั้งเนี่ย
อืม ใช่ มันต้องเชื่อมแต่เอาจริงๆแล้วนี่ถามเป็นเป็นข้อมูลแล้วกันในเบื้องต้นเนาะคุณผู้ชมเนาะ เผื่อใครคนไหนมีบ้านที่ต่อเติมมาแล้วใช้วัสดุที่เป็นเหล็กและขึ้นสนิมอยู่ตอนนี้เหมือนบ้านผมเนี่ยคือสามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ ทำส่วนไหนของตัวต่อเติมบ้านได้หมดเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ จริงๆผมว่าถ้าลูกค้าหรือว่าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยลองติดต่อกับ Alnex เขาโดยตรงได้ว่าเขามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างแค่ผมเชื่อว่าแค่ สองสามชิ้นครับนิดหน่อย
จิ๊บจ้อย นะครับน่าจะมีอะไรอีกนะก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาได้นะครับ
นะครับ ใช่ ครับ
นี่
นอกจากแข็งแรงแล้วนะครับที่ได้คุยรายละเอียดกับทาง Alnex เนี่ยเขาบอกว่าอันเนี้ยตัวอลูมิเนียมของเขาเนี่ยแข็งแรงกว่าในท้องตลาดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่สำคัญนะครับเป็นเกรดยานยนต์เลยด้วยตัวนี้
โหเกรดยานยนต์เลยเหรอ
ใช่ครับ
ก็คือเป็นวัสดุที่ที่ทำรถอะ
ใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยในแง่ของมาตรฐานคุณภาพ
อุตสาหกรรมยานยนต์
จากหน้าบ้านนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างหลังนิดนึงนะครับ
ก็ตรงนี้ก็ทำเป็นส่วนของ walk-in closet
ถูกต้องครับ
เนาะแล้วมีกระจกปิดกั้นก็เป็นสัดเป็นส่วนไป
อันนี้น่าจะถูกใจคุณผู้หญิงล่ะ
นะครับ อ๋อห้องน้ำก็น่าจะเป็นไซซิ่งเดียวกับข้างล่างเนาะ
ใช่เป็นขนาดเดียวกันแต่ว่าอันเนี้ยจะใช้งานได้ง่ายกว่านิดนึงเพราะว่ามันต่อเนื่องจาก
เนาะเนาะสวย
walk-in closet
เข้ามาอืม
นะครับเข้ามา ครับ
สวยนะคุณผู้ชมครับผมชอบอะไอเดียดี ผมรู้เลยนะอ่านใจคุณผู้ชมออกเลยว่าเขาชอบสุภานารานี่มากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่โป้เนี่ยลงไปบอก detail ลึกๆดีกว่าว่าราคาเท่าไหร่มีโปรโมชั่นไหมตอนนี้สร้างเสร็จไปถึงไหนแล้วได้ไหม
ได้เลยครับ
โอเคไป let's go
เชิญครับ
คำถามสุดท้ายในช่วงนี้เกี่ยวเรื่องผลิตภัณฑ์ Alnex นะครับว่า ตัวพี่เองเป็นคนเลือกมาบวกกับทางบริษัทด้วยทางศุภาลัยด้วยเนี่ย มันจะมาช่วยเพิ่มมูลค่าของบ้านยังไงบ้างพี่
ก็อย่างที่พี่บอกแอนดี้นะครับว่าตัว วัสดุอลูมิเนียมเนี่ยของ Alnex เนี่ย จะเป็นโครงสร้างที่แข็งแรงทนทานแล้วก็จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ยไม่ต้องมีการดูแลรักษาในระยะยาวนะครับแข็งแรงทนทานไม่เป็นภาระกับโครงสร้าง
อืม อืม คือทีเดียวจบ
ทีเดียวจบแล้วก็ในการทำเนี่ย จริงๆจะเรียกว่าลดภาระไม่ใช่ในมุมของลูกค้าอย่างเดียว
อืม
ลดภาระในมุมของผู้ออกแบบด้วยเพราะว่าผู้ออกแบบเนี่ยได้
อ๋อ
co-design กับเขาแล้วเขาก็ไปช่วยดีไซน์สินค้าที่มีคุณภาพให้เรา
ครับผม คือผมมานั่งคิดอย่างนี้คือมันมานั่งคิดถึงตอนที่ตัวเองต่อเติมบ้านอ่ะ ช่างต้องมาทำกันหน้าบ้านเจียกันไปเจียมากระจกกระจกอะไรผมพังหมดนึกภาพไหม
ครับ
อันนี้เราตัดเรื่องของค่าใช้จ่ายสิ้นเปลืองที่เวลาเขามาต่อเติมในบ้านเนี่ยแล้วมาอยู่ในบริเวณรอบบ้านเราเนี่ยมันอาจจะมีเกิดความเสียหายกันได้ไงแต่ถ้าคุณทำตรงนี้คือมันเสร็จที่โรงงานเสร็จปุ๊บมาถึงตรงนี้ประกอบได้เลย
ใช่ ครับ
หน้างาน
ถูกต้องเลยครับ
นะครับ คราวนี้โครงการของเราตอนนี้สร้างถึงไหนแล้วพี่
โครงการตอนนี้เราก็เปิดเป็นเฟสแรกเนี่ยประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับแล้วก็ผลตอบรับความนิยมของลูกค้าก็ให้ให้ความสนใจพอสมควรเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ย คุณลูกค้าต้องรีบแล้วนะครับ
อ่า
เราก็จะมีโปรโมชั่นมีการส่งเสริมการขายที่น่าสนใจหลายๆเรื่องอย่างเช่นก็จะมีการฟรีค่าใช้จ่ายในวันโอนนะครับนอกจากนั้นเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยคือ
อ๋อ
ในตัวบ้านเราเนี่ยเราจะมี Home Automation แล้วก็มีไฟอัจฉริยะมีระบบรักษาความปลอดภัยที่น่าสนใจสำหรับลูกค้า
โอ้ จากมือถือเรานี่แหละ
ถูกต้องเลยครับ
จบเลยโอ้โหอันนี้พูดถึงโปรโมชั่นก่อนเลยนะราคายังไม่รู้เลยนะ <laughs> แต่เมื่อกี้เดี๋ยวก่อนก่อนไปถึงราคาที่พี่บอกมีแบบบ้านสองแบบเนี่ย รวมแล้วทั้งหมดในโครงการนี้มีกี่หลังยังไงอะพี่
ทั้งโครงการเนี่ยเราจะค่อนข้าง Exclusive นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนหลังเราจะไม่เยอะมากเรามีอยู่เพียงหนึ่งร้อยสิบแปดหลังและอีกอย่างหนึ่งนะครับแอนดี้
อ่า ครับ
ในการพัฒนาร่วมกับ Alnex เนี่ยมันก็จะทำให้เราได้ value ในแง่ของการ manage เรื่อง cost นะครับเพราะว่าสินค้าคุณภาพนะครับที่เอามาลงในโครงการเนี่ยมันไม่ง่ายนะครับ
อืม อืม
การที่จะพัฒนาร่วมกับเขาแล้วก็ทำให้ สินค้ามันอยู่ในราคาระดับที่จับต้องได้ลูกค้าได้ประโยชน์
อืม
ผู้ออกแบบได้ประโยชน์ ทุกคนวินวินหมด
ดีมากเลยอ่ะโอ้ฟังดูแล้วแบบคุณจะได้บ้านที่อยู่กับเราไปอีกยาวนานแสนนานเลยนะครับ
นานแสนนานเลย นอกจากนั้นแล้วนะครับแอนดี้
ฮะ
ในแง่ของเทคนิคในแง่การก่อสร้างแล้วเนี่ยยังไม่หมด
อ่าฮะ
Benefit ที่ลูกค้าจะได้ในแง่ของสุขอนามัย
อืม
แอนดี้ทราบไหมครับว่าของ Alnex เนี่ยเขาปราศจากสารโครเมียม สารโครเมียมเนี่ย
ก่อมะเร็ง
มันจะเป็นสารที่ก่อมะเร็งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องอนามัยสุขอนามัยของลูกค้าเนี่ยหายห่วง
อืม ก็มีเวลาก็แวะเข้ามานะฮะที่โครงการของเรา Supalai Urbana แจ้งวัฒนะปากเกร็ดอยู่ตรงไหนนะพี่
โครงการของเรานะครับก็อยู่ในซอยวัดกู้นะครับเดินทางสะดวกสบาย
ง่ายมากโอ้ทางด่วนนี่ศรีรัตน์อยู่นี่
ถูกต้องแล้วก็ไปถนนแจ้งวัฒนะก็ง่าย
โอ้ง่ายอ่ะเข้ามาสู่ประเด็นสำคัญของเราแล้วราคาเริ่มต้นกันบ้างดีกว่า
สำหรับบ้านหลังนี้นะครับสุพรรณรานะครับราคาเริ่มต้นเพียง
อ่า ครับ
สี่จุดหนึ่ง ล้านบาทเท่านั้น
อือหือ
นะครับในช่วงนี้พร้อมโปรโมชั่นมากมายที่ได้เล่าไปให้ฟังแล้วเมื่อสักครู่นี้
นะครับผมก็ราคาไม่แพงลองเข้ามาดูกันได้และถ้ามีเป็นแบบ น้องมาหาอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อน Home Buyer มีไหมมีมีราคาพิเศษไหม
ยินดีเลยครับ ยินดีเลยครับ ได้เลยหลังไมค์ได้เลยครับ
<laughs> หลังไฟได้เลยโอเคได้วันนี้ขอบคุณพี่โป้มากๆที่วันนี้พามาแนะนำบ้านสวยๆแล้วก็บวกไปถึงผลิตภัณฑ์ดีๆอย่าง Alnex ขอบคุณมากๆสวัสดีครับ
ยินดีครับ ขอบคุณครับ